พระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาได้อภิเษกสมรสไม่นาน พระนางสิริมหามายาทรงสุบินว่าพระนางไปอยู่ในป่าหิมพานต์ได้มีช้างเผือกเชือกหนึ่งนำดอกบัวลงมาจากยอดเขาสูงมาหา พระนางจึงปรึกษาโหราจารย์เพื่อทำนายพระสุบินว่าจะได้พระโอรสที่ประเสริฐ เมื่อจวนครบกำหนดคลอดพระนางจึงทูลลาพระสวามีเพื่อไปประสูติที่เมืองของพระนาง ขณะเดินทางถึงสวนลุมพินีวัน พระนางได้ประสูติพระราชโอรสที่ใต้ต้นสาระ และขนานนามพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เนื่องจากพราหมณ์ได้เคยทำนายไว้ว่า หากเจ้าชายสิทธัตถะครองราชสมบัติจะเป็นผู้มีพระบรมเดชานุภาพมาก แต่หากเสด็จผนวดจะเป็นศาสดาเอกของโลก พระบิดาทรงต้องการผูกมัดเจ้าชายสิทธัตถะให้ครองราชสมบัติมากกว่าที่จะให้ทรงออกผนวด ดังนั้นเมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้สิบหกพรรษา พระบิดาจึงจัดให้พระองค์อภิเษกสมรสกับพระนางพิมพายโสธรา ซึ่งมีความเกี่ยวดองเป็นพระญาติกัน เมื่อพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา พระองค์ทรงเกิดนิพพิทา เบื่อหน่าย จึงเสด็จประพาสนอกเมืองด้วยรถม้าพร้อมด้วยสารถี เทวทูตทั้งสี่คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช ทำให้พระองค์สังเวชพระทัย และตัดสินพระทัยจะเสด็จออกบวช เมื่อกลับถึงพระราชอุทยาน เจ้าพนักงานราชสำนักกราบทูลว่า พระนางพิมพาประสูติโอรสแล้ว พระองค์ทรงอุทานว่า พันธนัง ชาตัง ราหุลัง ชาตัง ซึ่งหมายความว่า ห่วงเกิดขึ้นเสียแล้ว คืนหนึ่ง พระองค์ตัดสินพระทัยแน่วแน่ที่จะออกผนวด ทรงเรียกฉันนะ มหาดเล็กคนสนิท ให้เตรียมม้ากันทกะ จากนั้นได้เสด็จไปลาพระนางพิมพาและพระโอรส ซึ่งบรรทมหลับสนิท พระองค์ทรงเดินทางตลอดคืน จนถึงเช้าที่แม่น้ำอโนมา ซึ่งเป็นเขตกั้นเมืองสามเมืองคือ กบิลพัส สาวัตถี และไพศาลี ทรงเสด็จลงจากม้าประทับบนหาดทราย ทรงตัดพระโมลี แล้วทรงครองผ้ากายสาวพัสที่คติการพรหมนำมาถวาย พระองค์เสด็จจาริกเข้าแคว้นมคธ เรื่อยไปจนถึงกรุงราชคฤห์ ทรงศึกษากับคณาจารย์สองท่าน คืออาลานดาบสและอุทกดาบส เพื่อหาทางตรัสรู้ แต่ไม่สามารถทำให้พระองค์ตรัสรู้ได้ จึงทรงอำลาท่านคณาจารย์ แล้วเสด็จจาริกแสวงหาที่สำหรับบำเพ็ญเพียรทุกกิริยาตามนักบวชที่นิยมทำกัน จนมาถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ซึ่งมีแม่น้ำเนรัญชราไหลผ่าน พระองค์จึงหยุดประทับเพื่อบำเพ็ญเพียร โดยมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเฝ้าปฏิบัติด้วย พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกกิริยาจนพระวรกายซูบผอม พระอินทร์ทรงเห็นจึงได้แสดงปริศนาธรรมสอนโดยดีดพิณสามสายให้พระองค์ฟัง สายพิณหนึ่งขึงลวดตึงเกินไป เมื่อดีดสายจึงขาด สายที่สองสายหย่อนเกินไป ดีดจึงไม่ดัง ส่วนสายที่สามไม่หย่อน ไม่ตึง มัชฌิมาปฏิปทาดีดได้ไพเราะ พระองค์เห็นเช่นนั้น ทรงคิดได้ และเลิกบำเพ็ญทุกกิริยา แล้วเริ่มกลับมาเสวยอาหาร ทำให้ปัญจวัคคีย์เสื่อมความศรัทธา พากันทิ้งพระองค์หนีไปอยู่ที่อื่น นางสุชาดาธิดาคหบดี ได้นำข้าวมัทุปายาส คือข้าวที่หุงด้วยนมโคมาถวาย พระองค์ทรงเสวยข้าวจนหมดแล้ว ทรงอธิษฐานก่อนลอยถาดว่า หากสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ขอให้ถาดลอยทวนกระแสน้ำ แล้วจึงทรงปล่อยพระหัตถ์ และถาดก็ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ระหว่างทางเสด็จกลับที่ประทับพบกับพราหมณ์ ได้ถวายหญ้าคา พระองค์นำมาปูเป็นอาสนะสำหรับประทับใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระองค์ทรงประทับนั่งขัดสมาธิ พระบาทขวาขวางทับพระบาทซ้าย และพระหัตถ์ขวาทับพระบาทซ้าย ผินพักไปทางทิศตะวันออก ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ว่า หากยังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณจะไม่ยอมลุกขึ้น แม้ว่าเนื้อและเลือดจะเหือดแห้งไป แล้วพญามารก็มาผจญโดยอ้างว่าที่ประทับเป็นของตน และได้ให้พระนางธรณีเป็นพยาน พระองค์ประทับนั่งไม่หวั่นไหวที่โพธิบัลลังก์จนชนะมาร ทรงบำเพ็ญสมาธิจนบรรลุญาณที่หนึ่งในตอนปฐมยามสามทุ่ม บุพเพนิวาสานุสติญาณหมายถึง รู้แจ้งถึงอดีตชาติของตนและของคนอื่น พอถึงมัชฌิมายามเที่ยงคืน ทรงบรรลุญาณที่สอง จุตูปปาตญาณหมายถึงความรู้แจ้งเรื่องการจุติ คือการดับและการเกิดของสัตว์โลก และปัจฉิมยามหลังเที่ยงคืน ทรงบรรลุญาณที่สาม อาสวะกขยญาณ หมายถึงความรู้แจ้งของความสิ้นไปของกิเลสและอริยสัจสี่ เมื่อบรรลุญาณทั้งสามจึงสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเช้าวันรุ่งขึ้น แสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระองค์ทรงเสด็จได้โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระองค์ได้แสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดหรือวันอาสาฬหบูชา พอแสดงธรรมกันจบโกณฑัญญะผู้เป็นหัวหน้าปัญจวัคคีย์ได้เกิดดวงตาเห็นธรรม คือบรรลุเป็นพระโสดาบัน และทูลขอบวชเป็นพระภิกษุ ส่วนปัญจวัคคีย์ทั้งสี่ต่อมาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และได้บวชเช่นเดียวกับโกณฑัญญะ ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์ หลังจากที่พระโมคคัลลาสารีบุตรบวชไปนาน พระพุทธเจ้าได้ทรงประชุมพระสาวกขึ้นในวันเพ็ญกลางเดือนสาม วันมาฆบูชา ที่พระเวฬุวนารามเมืองราชคฤห์ โดยพระองค์ทรงเป็นประธาน มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป แต่ละรูปล้วนบวชกับพระองค์ และสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ต่างมาประชุมโดยมิได้นัดหมาย และพระองค์ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ การประชุมสาวกครั้งนี้เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต พระราหุลเป็นสามเณรองค์แรก พระองค์ได้เสด็จทรงบาตรในเมืองกบิลพัส พระเจ้าสุโธทนะจึงทูลขอให้เสด็จไปรับบิณฑบาตในวัง พระนางพิมพายโสธราจึงตรัสให้โอรสราหุลทูลขอเป็นรัชทายาทและทรัพย์สมบัติของพระบิดา พระองค์ทรงเห็นว่าโอรสทูลขอสมบัติทางโลกซึ่งไม่ยั่งยืน ไม่เหมือนธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้มา จึงรับสั่งให้พระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์บวชสามเณรให้พระราหุล พระราหุลจึงเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนา ภิกษุณีองค์แรก พระนางประชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระน้านาง และพระชายาของพระเจ้าสุโธทนะ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อทูลถามว่าสตรีจะบวชในพระพุทธศาสนาได้หรือไม่ พระองค์ทรงตอบบ่ายเบี่ยง หลังจากนั้น พระนางได้ตามพระองค์ไปที่กรุงไพศาลี โดยพระนางและบริวารได้ปลงผม และนุ่งผ้าย้อมฝาดทูลขอบวชอีก แต่พระองค์ปฏิเสธ แต่ในที่สุดพระองค์ก็ตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าหากยอมรับครุธรรมแปดข้อ และต้องรักษาศีลหกข้อ ไม่ให้ขาดจนครบสองปีถึงจะบวชได้ ด้วยศรัทธาของพระนางทำให้สามารถบวชเป็นภิกษุณีองค์แรกในพระพุทธศาสนา เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระองค์เสด็จไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงธรรมเทศนาโปรดพุทธมารดา ซึ่งสิ้นพระชนม์แล้ว ได้เสด็จบังเกิดที่สวรรค์ชั้นดุสิตหลังจากจำพรรษา และแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาแล้ว จึงเสด็จลงจากสวรรค์ ซึ่งถือว่าเป็นวันออกพรรษา พุทธศาสนิกชนไทยนิยมทำบุญตักบาตรในวันนั้น และเรียกการตักบาตรนี้ว่า ตักบาตรเทโวหนะ แปลว่า ตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลก ทรงปรินิพพาน ขณะที่มีพระชนมายุแปดสิบพรรษา ทรงพระประชวรหนัก หลังจากที่หายอาพาธ พระองค์ได้แสดงโอภาสนิมิต บอกใบ้แก่พระอานนท์ เพื่อให้พระอานนท์กราบทูลอาราธนาให้พระองค์มีพระชนมายุยืนยาวต่อไป แต่พระอานนท์ไม่เข้าใจ ส่วนด้านพญามารได้เข้าเฝ้า กราบทูลให้พระองค์เสด็จนิพพาน พระพุทธเจ้ารับคำ แล้วทรงปลงอายุสังขาร กำหนดวันตาย พระองค์ได้เสด็จนิพพานที่ใต้ต้นสาระเมืองกุสินาราในอีกสามเดือนต่อมา